สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการหัวใจนักสู้ครับ
อยากไปทำงานเขาก็บอกว่าใครจะมารับทำงานคนพิการเขาว่าอย่างเงี้ยผมเลยคิดว่าไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า
และสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับยอดนักกีฬาอีกคนหนึ่งซึ่งกว่าเขาจะมีได้แบบในทุกวันนี้ทุกๆวินาทีของเขาต้องสู้มาทั้งชีวิตครับกับยอดนักกีฬายกน้ำหนักคนพิการทีมชาติไทยคนนี้ทองสา มารศรีครับ
สวัสดีครับผมนายทองสา มารศรีครับเป็นนักกีฬายกน้ำหนักคนพิการทีมชาติไทยครับผมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ฐานะก็ไม่ค่อยดีครับชาวไร่ชาวนาพ่อกับแม่เลี้ยงลูกหลายคน9คนครับก็เลี้ยงตามมีตามเกิดนะครับ ผมรู้สึกว่าผมเดินได้อยู่ประมาณ3 ขวบครับ แล้วก็ไม่สบาย พ่อพาไปหาหมอที่อนามัยหมอเขาบอกว่าต้องฉีดยานะ ทีนี้หมอก็ฉีดข้างหนึ่ง หมอก็บอกว่าข้างเดียวไม่พอต้องฉีด2ข้างเลยแล้วก็ผ่านมาประมาณปี2ปีผมก็เริ่มขาอ่อนแรงลงอ่อนแรงลงแล้วก็เดินไม่ได้เท่าทุกวันนี้ครับ
นั่นคงทำให้เราได้รู้จักกับหนุ่มใหญ่จากอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์จังหวัดบุรีรัมย์คนนี้ได้มากขึ้นอีกสักนิด เพราะในช่วงเวลานั้นเด็กชายทองสาไม่ใช่ป่วยเป็นไข้ธรรมดาแต่เขาเป็นไข้โปลิโอ และนั่นจึงทำให้เขาพิการมาจนถึงทุกวันนี้ และเด็กน้อยทองสาที่อายุยังไม่ถึง2 ขวบในเวลานั้นนอกจากจะโดนโรคร้ายเข้าจู่โจมทางด้านร่างกายแล้วโชคชะตายังใจร้ายพรากแม่อันเป็นที่รักของเขาไปด้วยอีกคน
แม่กับแม่ตายตั้งแต่ เล็กๆอ่ะก็ดูแลทุกอย่างการอยู่การกินอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลย ไปหาหมอหาอะไรก็ทุกอย่างอ่ะ เพราะว่าเราไม่มีแม่ไงพี่สาวก็เป็นตัวแทนให้อย่างเงี้ย ไม่รู้จะทำยังไงก็สงสารเขาอยู่
ก็จะมีพ่อมีพี่สาวครับก็ดูแลกันไปแต่ส่วนมากเขาก็ไม่มีเวลาดูครับก็ต่างคนต่างไปนาทำมาหากินอย่างเงี้ยครับก็บางทีเขาก็ ทิ้งไว้ผมอยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้ยครับ ก็ทำกับข้าวทิ้งไว้ให้อย่างเงี้ยครับ
เขาต้องคานเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยคานไปกินข้าวอะไรเขาก็คานหมดละ เข้าห้องน้ำอะไรก็ลำบากไปหมดอ่ะ ก็ต้องช่วยเขาทุกอย่าง
พี่สาวคนนี้เขาก็ดูแลมาเขาก็ไม่เคยบ่นเคยว่าอะไร ผมช่วยอะไรไม่ได้เขาก็ไม่เคยบ่นเคยว่าเขาก็ดีอยู่เขาเข้าใจมั้งครับว่าเราเป็นพิการเขาก็เลยไม่บ่นไม่ว่าอะไร แต่เวลาเขาไปนาไปอะไรเขาก็ทิ้งกับข้าวอะไรไว้ให้
เรียนหนังสือเขาก็ไม่ได้เรียนนะเขาไม่กล้าไปเขาก็อายเพื่อนๆเขาไม่กล้าไปเรียน ถ้าไปเงี้ยก็อายเขาเพราะว่าเราไม่สมบูรณ์แบบไง ไม่เหมือนเขาก็อายเขาก็เลยไม่ได้เรียนเลย
ผมรู้สึกว่าผมเรียนอยู่ประมาณป.2 หรือป.3 เนี่ยครับแล้ว ก็ไม่ได้ไปเลยก็รู้สึกว่าโรงเรียนมันจะไปลำบากครับสมัยก่อนผมก็ไม่มีรถผมต้องคานอย่างเดียวครับ คือไปไหนมาไหนก็ต้องคานไปเวลาจะไปร้านค้าหรือจะไป ดูทีวีอีกบ้านหนึ่งเป็นกิโลก็ต้องคานอย่างเดียวครับคานไม่มีรถอะไรเลยรถโยกก็ไม่มีรถเข็นก็ไม่มีสมัยก่อนนะครับ คานยันอายุ16-17นะครับ ผมอายมากเลยนะครับเวลาเพื่อนๆกลับบ้านไปเนี่ยผมจะไม่กล้าออกบ้านเลย ผมจะอายเพื่อนๆที่เขาแต่งตัวดีอะไรดี คิดว่าสักวันหนึ่งต้องไปทำงานที่ไหนจะแข่งหนึ่งให้ได้ เพื่อจะให้ชีวิตดีขึ้นผมเคยคิดนะครับอายุผม17แล้ว เห็นเพื่อนไปทำงานกรุงเทพผมก็อยากมา อยากไปทำงานเขาก็บอกว่าใครจะมารับทำงานคนพิการเขาว่าอย่างเงี้ย คนทั้งบ้านเขาก็เคยดูถูกไว้ว่าน้ำหน้าอย่างมึงไม่มีปัญญาหาเงินหมื่นผมจำความได้ตั้งแต่สมัยผมอยู่บ้านผมก็คิดมาเรื่อยๆเท่าทุกวันนี้ครับผมก็พยายามทำให้ได้
ความอัดอั้นตันใจตลอดกว่า 10 ปีที่ต้องทนทุกข์กับความพิการของตัวเอง อีกทั้งยังมีคำดูหมิ่นดูแคลนจากหลายคนรอบข้าง ทำให้เขาตัดสินใจที่จะออกจากสังคมที่เขาอยู่ในเวลานั้น เพื่อให้พ้นจากสภาพความคับแค้นใจที่มีอยู่ โดยตั้งเป้าหมายไปที่สถาบันแมคเคนเพื่อการฟื้นฟูสภาพจังหวัดเชียงใหม่ ที่ในเวลานั้นในหมู่บ้านของทองสามีโบสถ์ของคริสตจักรตั้งอยู่ และข้อมูลเดียวที่เขาหามาได้ก็คือที่สถาบันแห่งนี้น่าจะเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของเขา
ผมก็เลยมาบอกพ่อว่าอยากไปอยากไปพ่อก็ไม่อยากให้ไป
ก็ไม่อยากให้เขาออกไป ก็กลัวเขาทำไม่ได้ไงก็ไปอย่างเงี้ยก็จะช่วยตัวเองยังไงอะ ไม่มีเราเขาจะช่วยตัวเองก็ไม่ได้ใช่ไหมกลัวเขาลำบาก
ผมก็ร้องอย่างนั้นแหละพ่อก็เลยตัดสินใจพาขึ้นรถบัสไปเลยพอไปถึงมันไม่ใช่ทำงานครับมันเป็นโรงพยาบาลบำบัดขาครับทีนี้พ่อก็บอกว่ากลับบ้านเถอะพ่อเขาก็ห่วงเขาก็อยากให้กลับผมก็ไม่กลับผมก็บอกว่าไม่กลับขอตายเอาดาบหน้าดีกว่า
ผลพวงในการตัดสินใจครั้งนี้ของทองสาจะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดช่วงหน้ากลับมาให้กำลังใจเขากันต่อช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับกับหัวใจนักสู้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวการต่อสู้ของยอดนักกีฬายกน้ำหนักคนพิการทีมชาติไทยคนนี้กับทองสา มารศรีครับ การเลือกไปตายเอาดาบหน้าของทองสาในวันนั้นเปลี่ยนชีวิตของเขาไปแบบตลอดกาล เมื่อสถาบันแมคเคนไม่ใช่สิ่งที่ทองสาวาดฝันเอาไว้เมื่อก่อนมาถึง เขามองหาหนทางให้ชีวิตอีกครั้งหลังจากเก็บข้อมูลที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่เพียง3 เดือน เขาก็มุ่งหน้าสู่ศูนย์กลางของผู้แสวงหางานหาโชคในเวลานั้นอย่างอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ และที่นี่เองที่เขาก็ได้ทำงานอย่างที่มุ่งหวัง แต่ที่งอกเงยมากับโชคชะตาและหัวใจนักสู้ของทองสาในเวลานั้นก็คือ การได้รู้จักกับกีฬาครับ
ก็ไม่รู้จะกลับยังไงก็ไม่รู้วิธีว่าจะกลับบ้านยังไงก็อยากกลับอยู่ครับก็คิดว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งมีเงินค่อยกลับไปไงครับลำบากครับลำบากมากคือได้ค่าแรงวันละ50 บาทแต่กับข้าวสมัยก่อนมันก็ถูกนะครับก็อยู่ไปไม่รู้จะไปไหนครับก็คิดว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องน่าจะดีขึ้นอะไรครับ ก็ทำงานอยู่ก็มีฝ่ายที่เขาเกี่ยวข้องกับกีฬาเนี่ยครับเขาถามว่าจะเล่นกีฬาอะไรก็มีว่ายน้ำยกน้ำหนักมี อะไรหลายๆอย่างครับ ผมก็บอกว่า ผมอยากเล่นยกน้ำหนักครับไม่รู้ตัวมันยกน้ำหนักเป็นยังไง เขาก็เลยอ้าวยกน้ำหนักเขาก็จดไป ซ้อมมา6 เดือนได้115ครับ115 โลก็ไปแข่งก็ได้เหรียญเงินที่ธรรมศาสตร์รังสิตครับตั้งแต่ปี 40 ครับจำได้ รู้สึกดีใจว่าครั้งแรกในชีวิตเลยไม่คิดว่าจะมีกีฬาแบบนี้ผมไม่เคยคิดเลยนะว่า มันจะมีกีฬาแบบนี้เข้ามาแข่งของคนพิการด้วยก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้
และจากเหรียญเงินในกีฬาเฟสปิกเกมในวันนั้น ทองสาก็ไม่เคยหันหลังให้กับกีฬาอีกเลย เขาสู้มาจนถึงทุกวันนี้ กลายเป็นนักกีฬาประวัติศาสตร์ของวงการยกลูกเหล็กคนพิการไทย เมื่อไปคว้าเหรียญรางวัลใน Paralympic Games มาแล้ว2สมัย ในปี 2000 ที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย และปี 2004 ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ ซึ่งยังไม่รวมกับความสำเร็จอื่นๆตลอดกว่า 20 ปีบนถนนสายกีฬา ที่เป็นบททดสอบหัวใจนักสู้กับความภาคภูมิใจของสุดยอดนักกีฬาคนนี้ ทองสา มารศรีครับ
รู้สึกดีใจ ดีใจมากเลยที่เขาพิการเนี้ยเขามีความสามารถเขายังมีมานะพิการอย่างเงี้ยเขายังมีความอดทน สู้ชีวิต ได้ไปแข่งกีฬาได้เป็นนักกีฬาทีมชาติอย่างเงี้ย เราก็ดีใจมากเลย ภูมิใจกับเขาอ่ะ
คิดว่าไม่มีวันนี้ครับ ถ้าไม่กล้า ออกมาตั้งแต่วันนั้นครับก็ไม่มีวันนี้คุ้มครับ อย่างน้อยเล่นกีฬายกหนักเนี่ยถ้าเราเก่งมันก็ทำมีเงินมีทองได้ครับถ้าเราเก่งขึ้นมาทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ แต่คนดูถูกก็ดีนะครับมันทำให้เรามีแรงบันดาลใจ ให้ต่อสู้ ผมคิดอย่างนั้นแต่ทุกวันนี้ไม่อายครับมีแต่เขาอายเรา ขอบคุณพ่อแม่พี่สาวที่ดูแลผมมาตั้งแต่เล็กจนโต ผมจะไม่ลืมพระคุณเลย ขอบคุณคุณ chutinant bhirombhakdi ครับที่ดูแลนักกีฬาคนพิการมาโดยตลอดไม่เคยทิ้งนักกีฬาคนพิการเลย ผมอยากให้ดูแลคนพิการแบบนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณหัวใจนักสู้ของผมที่ไม่เคยยอมแพ้ครับ
ใจอยากจะยืนตะโกนให้ถึงขอบฟ้า ว่าไม่กลัวอะไรจะสู้ด้วยใจที่มี บวกกับเรี่ยวแรงในมือ ตั้งใจจะทำให้ดี สู้อย่างนี้จะแพ้ให้มันรู้ไป ใจอยาก
ก็หวังว่าเรื่องราวของทองสาในวันนี้นะครับจะส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณผู้ชมมีหัวใจที่ไม่แพ้เหมือนกับเขาได้ครับ แล้วกลับมาพบกับแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมกับหัวใจนักสู้ของเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แต่คนดูถูกก็ดีนะครับมันทำให้เรามีแรงบันดาลใจให้ต่อสู้ ผมคิดอย่างนั้น